อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง ไว้แจ้งเตือนคลิปดีๆจากทางเราด้วยนะคะ
อยู่ไหนแล้ว
โอ้โหวันนี้พี่ชินมาหาใครเนี่ย
มาหากัปตันครับ
ไหนกัปตันอยู่ไหนครับ
นี่ครับขอหน้าออกมาอ้ยู่ครับ
โอ กัปตันครับ
รถเห็นรถขาวไหม
โอ้โห
ยางออกมาเลยแม่ว่าไปเรียนกัน
กินด้วย
กัปตันตัวบิ๊กบิ๊กเลย ไหนน้องวิน
ไหนเอาไปให้กัปตันดูสิ
วิ่งวิ่งมาดูไป
กัปตันแล้ว
ตันใกล้ๆนะ
ไหนเอาไปไหน
เขาจะถือย่าน้ำลาย
ตกลงนี้กล้วยคนหรือกล้วยวัวครับ
อันนี้นี่อันนี้
กล้วยอันนี้กล้วยวัวกล้วย
อ่าเนี่ยเรียกเอ้า
กัปตันกัปตัน โอ้
แอร์แล้ว ไม่เอาไปให้ดีๆแล้ว
กัปตัน
เดี๋ยวสูเรียกมา
เดี๋ยวให้มันกินนะ กระบะหมดก่อน
กัปตันครับ
เป็นไร
อ่ะ
น้องวินดูพี่
โอ้โห
น้องวินดูพี่
กัปตันตัวบิ๊กๆเลยโอ้โห
อ่า อ่ะน้องน้องยินนะให้อ๋อจะโยนให้
อันเวียนป้อนเอา ป้อนเข้าปากเลยลูกป้อนเข้าปากเลย
ยื่นนี้ป้อนเข้าปากหน่อย
อ่าก็น้ำ
ไม่ไม่หรอก
ตัว ยื่นเอ้า
อ่ะพี่ชินมาป้อนหน่อยแล้ว
กินป้อน
กินได้หลาย รู้แล้วเก่งมาก
อะไรพี่ชินป้อนสิ
เอาไหน
อืม
เอายื่นให้แล้ว
กัปตันมาตรงนี้หน่อยกัปตั
กับกัปตันมา
ยื่นยื่นไปที่นี่
น
ไม่ได้พี่ชินต้องเดินไปหากัปตันแล้ว
ยื่นไปตรงนี้ ยื่นไปตรงนี้
เดินมาเลยเดินมาเลย
อืม
เดินมาอีก
ไปตรงนี้ตรงนี้เออนั่นแหละเอา
นี่มาแล้ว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 
กัปตันมาแล้วกัปตันมาแล้ว
ตรงนี้
ไปเป็น
เออ
โอ
โอ้เก่งมา
้
หลบเลยพี่ไม่เปื้อนเลย
ก
นะ
กัปตันเก่งจังเลยครับ
น้องวินมาที่นี่
ไปเข้าไปให้
กัปตันเก่งจังเลย
เข้าไปได้ไหม
เราไปไหน
อืม
ใครมาลูกใครมา พี่น้อง
มาเลยอาปู่ช่วยครับกัปตันมากินกับน้อง
เออช่วย
อากินตรงนี้
วินหน่อย
กัปตันกัปตัน
อ๋อ หนูไหมถึงมาจับกล้วยไหม
อืม นี่ฮะอื
น่าเห็นไหม
ม
นะ
ลิ้นไม่ยาวเท่าผงวุ้นเลย
โอ้
โอ้อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
อืม
ตัวใหญ่มาก
ทำไมเขาเขาใหญ่จังอ่ะ
โอ้โห ตัวบิ๊กบิ๊กเลย
ตัวนี้เขาแบบ บั้งใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
อันนี้ควายใหญ่ ควายไทย
โอ้ตัวใหญ่มาก
ให้มันไหม
อืม
มันเป็นเพื่อนกัปตันแน่เลยพ่อว่านะ
ไม่อยาก น้องวินเพื่อนกัปตันไม่ใช่เหรอ
อืมกัปตันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราไปแค่นี้แหละ
อ่าพี่ชินบอกใหม่แล้วเมื่อกี้
พ่อจะถ่ายวีดีโอส่งให้
ไม่เอา
พ่อถ่ายไม่ทัน
หน่อย
ไม่เอา กัปตัน
ตันทำ
อย่า
เดียว กัปตันทำหวานนะ
อ่า
อืมจะไปนอนกันไหนเลย
พี่จินลอง
น้ำตาที่ไหลค่ะตอนนี้
นี่จินลองจับโอ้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 
ตกใจ แต่พี่ชินบอกกัปตันใหม่เลยเร็ว
เดี๋ยวเขาหน้ามาใหม่นะ อันนี้เพื่อนกัปตันแน่
ใช่เพื่อนกัปตันแน่
กัปตันทำไมไม่ทักทายอ่ะ
น้องวินเพื่อนกัปตันชื่ออะไรดี
ทำไมทำไมกัปตันไม่บอกให้เพื่อนกัปตันทักทาย
น้องวินครับเพื่อนกัปตันชื่ออะไรดีเนี่ย
แต่ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรดีตั้งชื่อสิ
ควายภาษาอังกฤษว่าไงนะ
วายกับทีแน
แอนแมน
ชื่อว่าชื่อว่ากับทิงมากับทิงน่ะ
Buffalo
<laughs> ควายชื่อกระทิง
พ่อ พ่อเอาหัวมาเอา
ครับ
เขาโทรไปหาเดี๋ยวหัน
แอดแมน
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 เขาโทรไปหาว่าหัน